พบกับการรีวิวเรียวๆแบบไม่ตัดต่ออีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ไม่นึกไม่ฝันเหมือนกันว่าผมจะได้มารีวิวสิ่งที่มัน simple ที่สุดในโลกใบนี้นะครับ นั่นก็คือหลอดไฟครับ ทีแรกเนี่ยอันเนี้ยผมก็ซื้อมาแบบไม่ได้คิดอะไรนะครับ เพราะว่ามันไม่ถึง 10 บาทด้วยซ้ำนะครับ มันราคาถูกมากๆเลย แต่ว่าด้วยความที่เห็นมันน่ารักดีนะครับ ก็เลยซื้อมาพอดีซื้อของจากร้านนั้นนะครับ ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาด้วย ก็ซื้อมา 2 ตัวนะครับ ทีนี้พอมาลองใช้เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามันทำให้ผมอยากมาเล่าในคลิปนี้มากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราได้เห็นอะไรที่มันน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วมันทำให้เราแบบได้ผ่อนคลายนะครับ มีความสุขได้เพลิดเพลินกับอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งนี้มันทำให้ผมมีความสุขเฉยเลยนะครับ มันคือหลอด LED ที่เป็น USB นะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองดูเลยแล้วกันว่าตอนที่เราเปิดเนี่ยมันเป็นยังไง คือผมซื้อมา 2 อันนะครับ นี่อันนึงจะอยู่ตรงนี้ มันเล็กแค่นี้เองนะครับ เราเอาไปใช้งานกับอะไรได้ค่อนข้างง่ายเนี่ย เวลาผมเอามาหนีบกับแคลมจับชิ้นงานแบบนี้เนี่ย ก็ส่องสว่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเนี่ยต่อเข้ากับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ปุ๊บ อย่างนี้ นี่ คือมันสบายตามากๆเลยนะครับ ต่อให้เห็นในโทรศัพท์ของเราดูเหมือนว่ามันจะแยงตาสว่างมากเลย แต่ว่าเรามองมันด้วยตาเปล่าแล้วมันสบายตามากๆเลยนะครับ คืออันนี้ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจยังไง แต่ว่ามันสวยจริงๆนะครับ สมมติว่าเราปิดไฟแล้วเห็นเฉพาะหลอดอันนี้เนี่ย มันเหมือนห้องในสปาในโรงแรมแบบนั้นเลยนะครับ ในรีสอร์ท ซึ่งมันดูแล้วสบายตามากๆเลย แล้วเวลาเราซื้อไปติดห้องนอนเนี่ย ก็แค่เสียบเจ้าตัวเนี้ยเข้ากับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ของเรานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย มันกินไฟค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยมากๆเลย เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูเลยนะครับ คืออันนี้ผมเอาต่อเข้ากับสาย USB ยาวๆแบบนี้นะครับ นี่เวลาบัตรกงบัตรกรี อันนี้เอามาส่องให้ดูเฉยๆนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราติดไว้ตรงที่นอนตรงโต๊ะตรงอะไรแบบนี้ครับ แล้วเราอยากจะควบคุมมัน สมมติว่าผมเอามาใช้กับอุปกรณ์ตรงนี้เพื่อที่จะเปิดปิดผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ หรือว่าตั้งให้มันตั้งเวลาเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ ผมก็ นี่เสียบเข้าไป นี่จริงๆมีแค่นี้นะครับ ไหนๆก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วเดี๋ยวผมขอแวะเรื่องนี้อีกนิดนึงละกันนะครับ ก็คือว่า หลายๆคนคงจะเคยเห็นเจ้าอุปกรณ์ตัวสวิตช์ที่ควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือผ่านแอปแบบนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะกินไฟมากแค่ไหนนะครับ อันนี้สมมติว่าผมไม่เสียบอะแดปเตอร์ตัวนี้ โดยปกติแล้วเนี่ยมันกินแค่ 0.4 วัตต์เองนะครับ ตัวนี้เนี่ย 0.4 วัตต์ แล้วถ้าผมเสียบเจ้า อะแดปเตอร์ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ลองให้มันเปิดทำงานโดยที่ไม่ได้เสียบโหลดอะไรเลยนะครับ มันก็จะกินไฟประมาณ 1.2 วัตต์ 1 วัตต์ จริงๆ เนี่ยลดลงมาเหลือแค่ 0.8 วัตต์นะครับ จริงๆ 0.8 วัตต์เนี่ยมันรวมถึงกระแสที่มันไปเลี้ยงเจ้าตัวรีเลย์ในตัวสวิตช์นี้ด้วยนะครับ คือโดยรวมๆแล้วเนี่ยเวลาเปิดใช้งานโดยที่ไม่มีโหลดตัวนี้มันก็กินไฟไม่ถึง 1 วัตต์นะครับ ประมาณนี้ 1 วัตต์ก็ 1,000 ชั่วโมงนะครับ มันถึงจะขึ้นค่าไฟ 1 หน่วยนะครับ 1 วันมี 24 ชั่วโมงนะครับ ก็หารพันเอา ไม่แน่ใจว่า ได้กี่วัน ก็ 1,000 ชั่วโมงนะครับ ค่าไฟจะขึ้นหน่วยหนึ่ง เดี๋ยวผมขอแวะหารสักแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆก็พูดถึงละ หน่วย 10 ร้อยพันนะครับ หาร 24 สมมติว่าเราเปิดไว้เลยเดือนกว่าๆนะครับ ค่าไฟขึ้น 1 หน่วย ค่าไฟหน่วยหนึ่งก็ 8 บาทนะครับ เดือนหนึ่งเสียค่าไฟ 8 บาท สำหรับเสียบอันนี้ค้างไว้นะครับ ต่อตัวเดือนกว่าๆ มาทีนี้เรามาเสียบอันนี้มากลับเข้ามาเรื่องของเรากัน โอ้ คลิปนี้ไม่ได้ตัดต่อเนี่ยแต่พาคุณผู้ชมออกนอกประเด็นไปเยอะเลย ขออภัยด้วยนะครับ นี่ เรียบร้อย ทีนี้เวลาเราจะเปิดปิด สมมติว่าเราอยู่บนเตียงนอน เราก็กดเปิดปิด นี่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในห้องอยู่ที่อื่นไป เนี่ย เปิด ปิด ตั้งเวลาก็ได้นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดแบบนี้มันก็ สะดวกดี แต่ว่าอันนั้นอ่ะมันคนละประเด็นกัน เนาะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหลอดอันนี้นะครับ เมื่อกี้ลืมดูว่ามันกินไฟไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองดู กดตรงนี้เลยแล้วกัน 1.8 วัตต์นะครับ 1.7 ประมาณ 1.7 1.8 วัตต์นะครับ ก็เดือนหนึ่งไม่ประมาณหน่วยหนึ่งนะครับ หน่วยนิดๆ สมมติว่าเราเปิดทั้งวันทั้งคืนต่อเนื่องเดือนหนึ่งเลยนะครับ ก็ เสียค่าไฟประมาณหน่วยนิดๆนะครับ หน่วยหนึ่งก็ 6-7 บาท จริงๆไฟบ้านเราก็ไม่ถึงหรอกครับ สรุปก็คือว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราเปิดตลอดทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนเนี่ยเสียค่าไฟไม่ถึง10 บาทนะครับสำหรับหลอดนี้เนี่ยสำหรับทั้งเซตนี้เลยนะครับตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยแล้วก็หลอด LED ของเราด้วย มาย้อนกลับมาที่หลอดของเรากันนะครับไอ้ตรงนี้ผมเคยเปิดทิ้งไว้ต่อเนื่อง หลายชั่วโมงนะครับชั่วโมง2ชั่วโมงมาจับดูโอ้โหเย็นเฉียบเลยครับมันไม่ร้อนนะครับ จริงๆผมก็ทีแรกก็สงสัยว่ามันจะร้อนหรือเปล่าเวลาเราเปิดไว้นานๆเนี่ย ปรากฏว่าไม่ร้อนนะครับโหเย็นเฉียบเลย ไม่ร้อนเลยนะครับ เป็นอุปกรณ์เล็กๆที่ภูมิใจ รีวิวมากเลยนะครับตัวนี้เนี่ย เป็นแค่หลอดไฟธรรมดาธรรมดาแต่มันทำให้เราได้ผ่อนคลาย มีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆได้นะครับอันนี้เราซื้อมา2อัน ก็จะมี นี่นะครับ คนละสีนะครับอันนึงเป็น Warm White อีกอันนึงเป็น Daylight นะครับ สองสีเนี่ยมันก็จะต่างกันแบบนี้เดี๋ยวผมให้เปรียบเทียบเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นสี Warm White นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า White Balance ของตัวโทรศัพท์มันจะทำให้สีเปลี่ยนหรือเปล่านะครับแต่ว่า เดี๋ยวคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบกันดูนี่จะเป็นแบบนี้อันนี้จะเป็น Daylight นะครับอันนี้จะเป็น Warm White อันนี้ก็จะให้ความรู้สึกเย็นๆหน่อยอันนี้ก็จะอุ่นๆนะครับก็ตามชื่อมันเลย Warm White ก็ประมาณนี้ครับผม กับสิ่งเล็กๆน้อยๆรีวิวเล็กๆน้อยๆนะครับกับหลอด LED ราคาไม่ถึง10 บาท แต่มันกลับทำให้เรามีความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ย มันน่ารักมาก มุ้งมิ้งตะมุตะมิ โอเคคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ ผมอาจจะพานอกเรื่องไปหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ เดี๋ยว ค่อย ว่ากัน คลิปต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ